สวัสดีครับพบกับผมพี่ธงเมืองศรีนะครับ วันนี้นะครับพี่ธงเมืองศรีนะครับมีรถมานำเสนอนะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับ เขาก็คือ Mazda 2 ปี model year 2023 รุ่นพิเศษ Cab Pop นั่นเอง รถคันนี้นะครับหล่อและเท่ไม่เหมือนใครนะครับ เพราะว่าเขาตกแต่งพิเศษนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับจะมีสติกเกอร์คาด หลังคาสีขาวนะครับท่านผู้ชม รถคันนี้นะครับการออกแบบเป็นแบบ New Wave Design นะครับท่านผู้ชม กระจังหน้าตัวนี้สีขาวก็ทำให้รถนี่มีความสปอร์ตโดยทีเดียวนะครับ มันดูเท่มากนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นแบบ LED Projector พร้อม Daytime Running Lamp นะครับ ระบบไฟหน้าเป็นระบบ Auto Leveling ก็คือปรับระดับอัตโนมัตินะครับ ตอนไฟมันเชิดขึ้น มาในล้อกระทะนะครับขนาด 15 นิ้วนะครับทำให้รถนะครับมีความโมเดิร์นกระจกนะครับพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าอัตโนมัติ ระบบกุญแจนะครับ Smart Keyless 80 เซนสามารถกด Smart Key เปิดประตูเข้าได้เลย ในส่วนของด้านท้ายนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะนะครับ4ตำแหน่งมาจากโรงงานพร้อมกล้องนะครับ บอกระยะในการถอย 1 ตัว ตัวนี้นะครับจะมีสติกเกอร์คาดนะครับทำให้รถนะครับมันดูเท่มีเสน่ห์มากๆเลยครีบฉลามนะครับถูกติดตั้งมาจากโรงงานสีขาวนะ รุ่น Cab Pop นะครับก็จะได้เบาะหนังมาจากโรงงานนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับรุ่นนี้ยังไม่หุ้มหนังนะ ยังไม่มี cruise control หน้าจอกลางนะครับขนาด 7 นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth ได้ แล้วก็ตั้งค่าการใช้งานต่างๆ แอร์อัตโนมัตินะครับ Wireless Charger นะครับยังไม่มีมาให้นะในรุ่นนี้ แต่ว่านะครับเขาได้ระบบความปลอดภัยขั้นสูง Advanced Smart City Brake Support ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัตินั่นเอง รถคันนี้นะครับ รุ่น Cab Pop ราคา 647,000 บาทนะครับ ได้ระบบความปลอดภัยขั้นสูงนะครับ Advanced Smart City Brake Support ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัตินะครับ เมื่อเห็นว่าจะมีการชนนะครับ รถจะเบรกให้อัตโนมัติเลย ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากจะทดลองขับนะครับ ก็มาทดลองขับได้นะครับ อยู่ที่โชว์รูม Mazda TT Sisaket นะครับ ตรงใกล้กับสะพานขาวนั่นเอง สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ